ค่ะพี่น้อง เจ๊ก่อนไปซื้อของมาเนาะจ้ะ ก็เลยจอดข้างทาง มาเบิ่งเห็ดที่เคยเก็บนะพี่น้องขอนที่เคยเอาเนาะค่ะก็ปรากฏว่ามีเห็ดเนาะจ้ะ เอาหมุนเขาไปเอาพี่น้องหมุนเขาไปเอาเห็ด คันยี่ก่อนผ่านทางนี้นะคะยี่ก่อนสิบ่พลาดนะคะยี่ก่อนจะต้องแวะมาเบิ่งนะจ๊ะ ขอนที่เราเคยเก็บนะพี่น้อง นะคะ เคยเก็บที่ไหนจำไว้นะพี่น้องไปเอาเลยค่ะสวยๆนะคะ เอา ไป ไปเบิ้งขอนไม้ต่อไปจ้ะ พุ่นค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะพุ่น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  นะ ก่อย่างงามเลยพี่น้องเห็ดนั่งล่มไหมจ้ามึงดู ยี่ก่อนไปเอาว่าได้ค่ะ อ่ายังงาทั้งไตมากกับมีอีกจ้ะนะ เห็นบ่ค่ะยี่ก่อนซุ่มพาไปเบิ่งย่างงามเลยจะเอาบ่ได้โอ้ยเสียดายจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้ยเสียดายเห็ดก่อนนั่นน้องมึงดู โอ้ยเสียดายจังเลยอ่ะนี่ไงพี่น้อง เสียดายแห้งจะเอาบ่ได้ ซุ่มอยู่ก่อนต่ำๆซุ่มนี่กับบ่มีจ้ะ เกิดอยู่สูงสูงพุ่นน่ะ พ่อสองเงาสามเงาเอาบ่ได้จักอันพี่น้อง อ่ะไปไปไปเบิ้งหมองไม้กันจ้า โอ้ยเมื่อยพี่น้องบัดดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคน มาเอาเฮ็ดจ้าว่าสิบ่ออกนอกบ้านดอกพี่น้องมื้อนี้ โอ้ยเป็นบ่มีกำลัง ก็เลยตัดสินใจ จักรยานออกมาพี่น้องมาปาดเอาเฮ็ดไปหมกกันจ้านี่ นะ อืม นะคะ แต่ดอกงามๆ อืมค่ะพี่น้อง อ่ะอ่ะ ปาดลงแล้วก็เจ็บออกเลยพี่น้องเลย อืม อืม จักอันล่ะ เดี๋ยว มาดูข้าง นี่มีไหม อู้ อู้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  นี่พี่น้อง ทางนี้ก็มีหน่อยนึงจ้ะ นี่กำลังสวยๆเลย เอ้ามีดหลุดไปแล้ว ดอกซ้ำนี่แหละพี่น้องพ่อหมก อ่ะอ่ะ อ่ะ ปาดไปพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้วันหยุดพี่น้องวันอาทิตย์ อืม มื้ออื่นก็ไปสู่งานต่อไปจ้ะ โอ้ย น่ะ ไปพี่น้อง ไปไปลุยขอนหนาจ้า จ้าพี่น้องอีก่อนมาพ่อเฮ็ดแล้วจ้า แต่ว่าก็บ่งามเนาะค่ะพี่น้อง บ่งาม เฒ่าจักหน้อยแล้วจ้า แต่ว่าก็สิเก็บโลดแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไปไว้ถ้าซุปนี่ค่ะ เอาไปซุปพี่น้อง เนาะเอาไปตากแดด เอาดอกมันงามอ่ะพี่น้องเอ้ย ตอกทั้งใต้เปื่อยก็บ่เอาเนาะค่ะเอาแต่อัน ที่เขายังใส่ได้อยู่นี่เนาะ โอ้โห ออกมาหมดเลยอ่ะอ่าทั้งขอนไม้ พี่น้อง ไหนค่ะ พ่อเอาได้อยู่นะจ๊ะ เดี๋ยวเขานี่เอาเอาซุ้มนี่มันพี่น้องนี่ ส่วนอันข้างล่างนี่เถ่าแห้งยายก่อนก็สิตัดแล้วก็เน็บใบต้นไม้เนี่ยให้เขาเป็นเชื้อ เกิดปีหน้าเนาะจ้ะ เดี๋ยว ขอวางไว้เอาดอกต่อไปก่อนเด้อจ้ะ วางไว้เก็บดอกต่อไปนะคะ ไปละจ้า พี่น้องเห็นเห็ดป่ะจ้า พี่ค่ะ ป้าดพี่น้องงามแพงป่ะจ้า พูนอยู่ปลายแม่ไกลๆพุ่นพี่น้องได้สอบมันได้ล่ะค่ะ ที่ที่ก่อนซุ่มภาพให้เบิ่ง ป้าดพุ่นแม่จ้า โอ้น่ะ อันไหนพี่น้อง โอ้ยอยู่ไกลที่ก่อนเอาบ่ถึงแล้วค่ะ โอ้ยนะ นี่ซุ่มนี่ ซุ่มนี่ยี่ก่อนจะเอาถึงอยู่จ้ะนี่เดี๋ยวยี่ก่อนปีนขึ้นไปนะคะ ยี่ก่อนขึ้นต้นไม้ยังสูงเลยพี่น้อง ป้าสะอ่อนเฮ็ดแห้ง ปีนต้นไม้เลยค่ะงานนี่ปีนต้นไม้ ดูค่ะ อุ้ย ปุ่นทุ่งนาพี่น้อง ปีนต้นไข่ขึ้นมาเอาเฮ็ดย่างจัง โอ้ยแต่ว่าบ่ได้เก็บให้เบิ่งนะพี่น้องเพราะว่ายี่ก่อน ปีนขึ้นมา คนเดียวเนาะค่ะ สิว่างกล้องก็ลำบากพี่น้องเพราะว่าทั้งใต้เป็นน้ำ เอาจ้ะเอา ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เก็บเห็ดแล้วก็สิโยนลงไปมองได้มันแป่นก็สิโยนไปพี่น้องแตกก็แตกซะแล้วบัดนี้ เนาะค่ะเพราะว่ามันปีนขึ้นมาลำบาก โอ้ยพุ่นนะ ซุ่มพุ่นงามยี่ก่อนว่าสามารถเอาได้พุ่น พี่น้องผลสุดท้ายยี่ก่อนก็ลำเลียงเห็ดลงมาจากต้นไม้ได้เนาะ
ค่ะพี่น้องคลิปวิดีโอนี้ ก็มาฮอดบ้านแล้วจากลาท่านผู้ชมไปแล้วเด้อค่ะแม่บุรียี่ก่อนเต็มจ้าทำความสะอาดเห็ดก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า